อ่ะข้อ13ครับถ้าน้ำตาลราคาถูกลง 15% ตีความ จะตีความได้ว่า มา
ถ้า ราคา เดิม100 บาท
ถ้าราคาเดิม100 บาท
บาท จะ
จะ
ลดลง
ถูกลง
ลง 15 บาท
5 บาท งั้นราคาใหม่ เฮ้ย มันถูกลง ถูกลงถูกลงกว่าราคาเดิม มันก็ต้อง
ต้อง
ลบออกสิจ๊ะ เนี่ย
อ๋อใช่
เอานะทีนี้ก็ตอนนี้เราตีความออกมาเป็น3บล็อกใช่ไหมครับ นะ ถ้าคล่องๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นในใจเราอยู่แล้ว แล้วเราก็แค่มาเลือกใช้ครับ นะพอเราคล่องๆแล้วเนี่ยอ่านประโยคนี้ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นในใจเรา แล้วเราก็มาเลือกใช้ครับ โดยดูจากว่าอยากรู้เรื่องอะไร น้ำตาลจะถูกลง กิโลละกี่บาท เขาสนใจส่วนที่ถูกลงใช่ป่ะ
ใช่
เอาละเนี่ยงั้นบล็อกถูกลงตรงเนี้ย ใช้ละ กับอีกอันหนึ่งคือค่าจริงที่รู้มา เนี่ย น้ำตาลจะราคา เขาพูดว่าน้ำตาลจะราคา กิโลละ 17 บาท
อืม
งั้นตอบกูก่อนน้ำตาลจะราคา17 บาท นี่ราคาเดิมหรือราคาใหม่ นึกดีๆนึกดีๆ ถ้าถูกลง
เดิม
15% น้ำตาลจะราคา17 บาท อ่านทั้งช่วงตรงนี้
ราคา
แล้วสรุปให้ได้ว่า17 บาทเนี่ยคือราคาตอนไหน
ใหม่
หลังจากลดแล้ว ก็คือราคาใหม่นั่นเองถ้าน้ำตาลถูกลง 15% น้ำตาลจะราคากิโลละ17 บาท นี่แปลว่าราคาหลังจากที่มันถูกลงแล้วใช่ป่ะ นี่ก็คือราคาใหม่ครับ
ใช่
นะ งั้นก็จะเอาตรงนี้ไปใช้นะครับ นี่เอา2บล็อกนี้ไปใช้นะครับ เคลียร์ตรงนี้หรือยังครับ อ่ะ เอาอะไรอยู่ทางด้านขวา15หรือ85
อยากรู้
อยากรู้ว่าถูกลงกี่บาท ก็ต้องเอาถูกลงไว้ขวาสิลูก
ลงไว้ขวา
ต้องเอาถูกลงไว้ขวานี่ต้องเอาตรงนี้ไว้ขวาลูก การเทียบเอกยางอยากรู้เรื่องไหนก็เอาสิ่งนั้นไว้ขวาลูกต้องเอาตรงนี้ไว้ขวาครับ งั้นตรงนี้ต้องขึ้นมาก่อน ตรงนี้ต้องขึ้นมาก่อนอ่ะ งั้นก็จะได้ว่า ถ้าราคาใหม่ เป็น85 บาท จะถูกลง15 บาท ส่วนที่ถูกลงจะเป็น15 บาท บรรทัดที่2เทียบ1จาก85มากลายเป็น1มันลดลง85เท่า ตรงนี้จึงลดลง85เท่า ลดลง85เท่าก็หารด้วย85ขณะที่โจทย์ให้ข้อมูลว่าราคาใหม่ นะครับเป็น17 บาท
จะถูกลง
อย่างเงี้ย
5
7เท่าใช่ไหมครับเยอะขึ้น 17เท่าใช่ป่ะ
85 คูณด้วย 17
ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเยอะขึ้น17เท่าด้วยก็คูณ17
คูณด้วย17
แม้17ตัด17 1 17 17 5 85 5 1 5 5 35งั้นมันจะถูกลง3บาท จะถูกลงกิโลละ3บาทนะครับ